เบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับคุณผู้ชม ทีมเชียงใหม่ FC ตอนนี้ต้องบอกว่ามีนักเตะที่เป็นคนเมืองคนเหนือจริงๆเนี่ยผมนับดูตอนนี้มีอยู่3คนบุ๊กเอกนิษฐ์
ครับ
ชยานนท์คำแก่นแล้วก็คนนี้เลยฮะเบียร์ชลวิทย์คนึงคิดครับผมโอ้โห นี่ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเสืออย่างเป็นทางการครับเบียร์ ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ โอ้โหเป็นลูกหม้อเป็นคนล้านนาคนเหนือแท้ๆเลย
ได้ครับ
นะฮะคือเส้นทางลูกหลังนี่เล่าในตอนนั้นเริ่มยังไงให้เห็นบอกว่าเริ่มจากบอลแบบ บอลมหาลัยบอลเดินสายอย่างนี้เลยดีกว่ายังไงครับ
แม่นครับตอนแรกก็เล่นบอลเดินสายแล้วก็ มาเล่นจะไฮซิเอ้ยจะไฮเอฟซีนะครับแต่ก่อนที่เป็นลูกแมงปองอ่ะแต่ทีมยุบไปละก็เปลี่ยนมาเป็นจะไฮซิตี้
ครับผม
ครับ
จากนั้นยังไงต่อการเดินทางลูกหนัง
จากนั้นก็ย้ายปิกไปทีมบ้านเกิดตัวเก่าครับที่พะเยาเนาะเล่นได้2 ปีทีมก็ยุบครับ ยุบแฮมก็เลย ปิกมาจะไฮซิตี้ปีแล้วครับแล้วก็ในเลขแรกเนาะเลขสองก็ได้ขึ้นมีโอกาสได้ขึ้นไปชุดใหญ่
ครับผม ครับผม ว้าวของกาม่านั่นเอง
จะไฮยูไนเต็ด ครับแม่น
ก็ถือว่าอยู่ในชุดของคว้าแชมป์บอลถ้วยเมื่อปีที่แล้วด้วย
แม่นครับ
ถ้าใครติดตามชีวิตของเบียร์จะทราบมาว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าตัวเกือบจะพลิกผันชีวิตไปเป็นครูซะแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นยังไงเล่าฟังหน่อย
เจ็บอยู่ดีๆก็เจ็บดื้อๆทางบ้านก็ว่ามาเป็นครูเตะย่างเตะนะแต่ผมก็คิดนักขนาดเครียดนะบางนั้นแบบ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราฮักเนาะเราก็บ่อยากจะย่างอย่าง
ครับ
ก็บอกว่าขอสู้กันสักปีสองปีแล้วก็ว่านี่นะครับ
โอ้โหช่วงนั้นเนี่ยเบียร์ได้รับการคัดเลือกจากนิตยสาร 442 นะถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อ
442 Thailand บอกว่าเป็นติด1ใน10นักเตะระดับ รากหญ้าหรือ ที่3ที่4อะไรประมาณนี้ที่สามารถ เล่นใน ไทยลีกได้ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถทำมันได้จริงๆด้วยนะฮะ ตอนนี้เป็นนักเตะของพยัคฆ์ล้านนาแล้วความรู้สึกแรกที่ผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวมาอยู่เชียงใหม่ FC นะตอนนั้นรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจนะครับทีมเจ้าเอฟซีเป็นทีมที่เก่าแก่เนาะแล้วก็ ตอนนั้นตอนผมมัธยมอ่ะ
ครับ
ผมเคยมาติวที่มช.อะไรพวกเนี้ย้
โอ
แล้วก็เคยมาดูเตือหนึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะ คนดูแฟนบอลก็เยอะนะครับแล้วก็ มันเป็นทีมหนึ่งที่ก็อยากมาเล่นเนาะเพราะมัน เหมือนแบบมาเชียร์แล้วก็คนดูเยอะ
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครั้งหนึ่งใครจะคิดว่านักเตะที่เคยนั่งบนอัฒจันทร์สีเหลืองสีส้มของ700ปีวันนี้เขาได้ลงไปวิ่งในสนามแข่งรังเหย้าของพยัคฆ์ล้านนาเรียบร้อยแล้วแล้วพอมาอยู่เชียงใหม่แล้วได้เห็นศักยภาพทีมนะฮะ เป็นทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นน้องใหม่เห็นพี่ๆพี่แป๊ะหรือแม้แต่บุ๊กที่คุ้นเคยกันดีเนี่ย ศักยภาพทีมเท่าที่เบียร์เห็นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สภาพทีมนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ด้วยแบบ อย่างแรกเลยอย่างสำคัญก็คือสปิริตทีมนะครับ
อ่า
คือทุกคนแบบ สู้อะ
อือฮึ
แล้วก็มีแบบหมู่ที่มีประสบการณ์เนาะอย่างพี่แป๊ะพี่นอนพี่เต้ยแล้วก็อย่างวันใหม่นะครับ
อ่า อือฮึ
ช่วยแบบประคองน้องๆครับ
อืม
คิดว่าดี
ตรงนี้แหละที่เราจะเอาไปสู้เขาเรื่องของสปิริตทีม
แม่นครับสปิริตทีมนี่สำคัญสุดเลยครับ
อือฮึ เบียร์ก็คงจะกดดันแหละเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเชียงใหม่ FC ปีนี้นี่เหนื่อยแน่กับการที่จะต้องอยู่ในไทยลีกให้ได้ซึ่งบอร์ดบริหารก็มองไปที่เลขตัวเดียว มองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องเป้าหมายทีมเนี่ย
เป้าหมายทีมครับผมว่า ตอนนี้มันก็ผลงานมันก็จะเริ่มดีขึ้นเนาะ
อือฮึ
อะอย่างทุกอย่างมันก็ค่อยค่อยลงตัวมากขึ้น
อือฮึอือฮึ
ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่านะครับ
แล้วก็กับแมตช์ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ ล้านนาดาร์บี้ที่จะต้องมาเจอกันระหว่างเชียงใหม่ FC กับ เชียงรายยูไนเต็ดนะ เบียร์มองเกมแบบนี้เกมประวัติศาสตร์เนี่ยมองไงบ้าง
ผมว่ามันน่าจะเป็นเกมที่มันมากเลยครับเพราะว่า
อือฮึ
ยังเจียงไฮ้เนาะ
อือฮึ
ก็เป็นทีมที่อยู่ไทยลีกมาเมินเนาะครับ
อืม
และทีมเขาก็เป็นทีมที่ขึ้นมาใหม่
ครับ
ผมก็คิดว่ามันน่าจะสนุกมากครับเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ก็แบบว่าคุ้นเคยกันดีครับ
นะ
ครับ
ยิ่งรู้ทันกันนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอนใครบอกว่าเป็นแบบพี่น้องกันนี้โอ้โหลงสนามนี่ไฟแลบเลยนะฮะ
ครับ น่าจะมันมาก
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ที่เชียงใหม่การปรับตัวเป็นยังไงบ้างเพราะถือว่ามันก็ไม่น่าจะยากอะไรนะเพราะมันก็มีความเป็นเมืองล้านนาเหมือนกัน
แม่นครับ มาอยู่เชียงใหม่ครับ ไปวัด
อืม
ใกล้ใกล้ห้องสุดก็วัดเจ็ดยอดที่ไปมา
อ๋อสายทำบุญ
ช่วงนี้อากาศบ่ค่อยดีเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยบ่ค่อยได้ออกไปไหน
ส่วนใหญ่ก็ร้านกาแฟอะไรอย่างงี้ว่างๆก็กลับบ้านเพราะว่าพะเยาเชียงใหม่ก็ใกล้กันนิดเดียวเอง
ครับร้านกาแฟ ครับ ครับใกล้
โอเคครับก่อนจากกันไปครับอยากให้เบียร์ฝากถึงแฟนบอลพยัคฆ์ล้านนากับการฝากตัวรับใช้ทัพเสือปีแรกนะที่ชลวิทย์คนนี้เนี่ยได้มาอยู่ในทีมที่ตัวเองเคยเชียร์ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ ผมก็เป็นเด็กภาคเหนือ ท้องถิ่นนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจนักเตะครับนักเตะทุกคนสู้เต็มที่ครับแล้วก็ขอให้แฟนบอลเต็มที่เหมือนนักเตะกับบอลครับ
โอ้เทปนี้ต้องบอกว่าผมรู้สึกอิ่มเอมมากเลยนะฮะนานๆได้คุยกับ นักเตะที่แบบเป็นคนท้องถิ่นคนล้านนาคนเหนือจริงๆเลยนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้เบียร์เนี่ยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือทีมแล้วก็อยากให้เป็นหนึ่งกำลังสำคัญที่จะทำให้เชียงใหม่ FC นั้นทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็คือจบเลขตัวเดียวให้ได้นะกับคนนี้ฮะหนึ่งความภูมิใจของความเป็นล้านนาของเรานะฮะเบียร์ชลวิทย์คนึงคิดครับผมขอบคุณครับ